ทุกคนทายมาอยู่ประเทศอะไรทุกคนจากสะพานขัวเหล็กสะพานนวรัตน์แล้วก็ กะเพรากระด้งบ้านฉันอยู่ตรงนี้เลยติดแม่น้ำปิงเลยทุกคนจ๋านี้สะพานนวรัตน์เดี๋ยวเราจะไปเช็คอินที่ Enjoy House ที่พักที่แบบอีกบรรยากาศหนึ่งที่แบบทุกคนจะต้องตะลึงตึงตึงจะไม่ซ้ำใครเป็นอีกสไตล์หนึ่งที่น่ารักน่ารักสะพานนวรัตน์เป็นชื่อของ เจ้าเมืองเชียงใหม่องค์สุดท้ายก็คือองค์ที่9เลี้ยวขวาตรงสะพานนวรัตน์ตรงนี้นะถ้าเราเดินไปก็จะไปสะพานอาสานีรถไฟได้ไปเดี๋ยวเราจะไปตรงนี้ค่ะจะมีวัดอุปคุตด้วยออกจากกะเพรากระด้งแต่เราไปกินต่ออีกนิดหนึ่งทุกคนจากเรามัวไลฟ์สดกันอยู่ตรงนี้ไงนะฮะมีไปกินแซ่บต่อค่ะเห็นไหมกินเสร็จนะฮะพอติดขัดอะไรขึ้นมาเล็กน้อยเราก็มานั่งริมแม่น้ำปิงแล้วก็กลับไปกินต่อได้อะทุกคนจ๋าเพราะเปิด24ชั่วโมงแต่ว่าพอดีเรามีธุระด่วนนะฮะทุกคนนี่สะพานขัวเหล็กเห็นไหมไปลำพูนก็ตรงไปนี้เลยทุกคนย้ำอีกทีไปลำพูนง่ายมากทุกคนเนี่ยฮะคิวรถไปลำพูนก็อยู่ตรงนี้30 บาท30 กิโลถึงลำพูนจะเห็นต้นยางยักษ์ด้วยนะสวยมากต้นยางยักษ์ที่ปลูกในรัชกาลที่สมัยรัชกาลที่5ทุกคนก็ไม่ไกลจากกะเพรา บ้านฉันเนี่ยกะเพรากระด้งนะไม่ใช่กะเพราถาดนะฮะทุกคนไป วันนี้ทำไมนั่งนานทุกคนเพราะว่า อะไรรู้ไหม เพราะว่าอะไรรู้ไหมไม่รีบไง ก็เลยนั่งชิลๆนะจริงรู้ว่าเปิด24ชั่วโมงนะแต่คนอื่นก็ไม่ได้กินนานก็ต้องกลับไปทำงานเนี่ยทุกคนจริงๆไม่เคยนั่งนานที่ร้านนี้แบบนี้มาก่อนนะพอดีรอไลฟ์สดด้วยทุกคนจ๋ามันติดเที่ยงพอดี ทุกวันจะไลฟ์สดค่ะเที่ยงถึงบ่ายอะช่องของเรา TikTok อะนะฮะใช่เราต้องถ่ายลง TikTok ด้วยนะเนี่ย ร้านนี้ต้องลง TikTok ด้วย น้ำพริกอ่องโคตรอร่อยเลย อร่อยมาก อร่อยสุดๆอร่อยเวอร์ อร่อยมาก คุณภาพเนาะ คุณภาพเลิศ ยำก็อร่อย ชาติแบบ เลิศเลอ ต้มจืดนี่ไม่ต้องพูดถึงอ่ะคุณภาพมากสาหร่ายทะเลดำๆเลยทุกคนจ๋า อย่าหาว่าอย่างงู้นอย่างเงี้ยตักอย่างนี้เลยดีกว่า ซดเลยค่ะอันนี้เป็นไข่น้ำทุกคน water egg ค่ะทุกคนอ่ะป้อน อร่อยมาก อ่ะ นี่ก็แบบโชว์ค่ะ แบบว่าสาธิตวิธีการกินกะเพรากระด้งนะทุกคนจ๋ากระด้งนี้ไม่ต้องเอากลับบ้านนะจ๊ะไม่ต้องขโมยนะฮะ ถ้าเกิดจะเอาอยากได้ก็ลองติดต่อเขานะฮะว่าหาซื้อที่ไหนนะทุกคน อร่อยมาก อร่อยเวอร์ เคยสั่งระดับความเผ็ดได้เลยนะ เผ็ดแค่ไหนอย่างเงี้ย มันมีดีกรีความเผ็ดไง เคยไปกินที่สาขาสวนดอกอ่ะ บอกกับเขาว่าเอาเผ็ดสุดๆเลย แบบ เรียกว่าสุดยอดเลยค่ะทุกคนจ๋าตามใจเราเลย ใครชอบเผ็ดน้อยก็อย่าสั่งเผ็ดมาก อร่อยมาก อร่อยเวอร์ทุกคนขอโทษนะฮะ ถ่ายไปถือไป ถ่ายไปกินไป กะเพราคือกะเพราเลยทุกคนจ๋ากะเพราแท้ๆอ่ะ <coughs> ยิ่งเคี้ยวถูกกะเพราอร่อย ขึ้นใจค่ะ อร่อยมาก